พาชะอุ่นมานั่ง
ครับ
อ้าย
พ่อพามาอุ่นมาเล่นชิงช้าเอ้าโอ้ย พร้อมยังหนึ่งสองสามกล้องกล้องแม่นะจับไว้ จับไว้ เก็บจับไว้เลย จับไว้จับไว้ ไว้แน่น ไว้แน่น หนึ่งสองสาม จับไว้เนี่ยรถเก่งไปหมดเลยจับไว้แน่นจับไว้ จับไว้นี่จับไว้ จับไว้สิจับไว้เลย จับไว้เลยอ่ะจับไว้ ฮะจับไว้เก่งมันเก่งมันเก่ง
อืม
เอาไหน ฮะเป็นไง เห็นนกไหมน่ะเห็นนกไหม โอ้เป็นไงครับเป็นไงเห็นแม่ไหมนู่นน่ะแม่อยู่นู่นนะครับ
นกมันเกาะ
เออจับไว้ กลัวเฉยเลย
ก็เล่นแรงหรือเปล่ามันเลยกลัวเล่นแรงหรือเปล่าก็เลยกลัว
กลัวเหรอ ฮะ ฮะ
เล่นแรงก็เลยกลัวเปล่า
กลัวเหรอฮะ
ทำไมมันนี่กลัวล่ะลูก
กลัวเลย ฮะนี่กลัวเหรอ
วันนั้นยังสนุกอยู่เลยวันนี้กลัว
เล่นนู่นไหม
ต้องเดินขึ้นไป
โอ้ยเราตัวหนักไม่ได้หรอก มันสำหรับเด็ก
เดินขึ้นไปแล้วก็เดินลงมา
ไม่ได้เราหนักเราเราไม่ได้ เอาสีนี้ก็ได้เอาสีเขียวได้
สีเขียวมันต่ำ
สี ต่ำว่ะสีเขียวที่ต่ำเลย สีเขียวที่ต่ำ
มันให้เด็กตัวเล็กๆไง นั่งไม่ถึง
อืมเดี๋ยวเท่านี้แหละไม่กลัว อ่ะเท่านี้แหละไม่กลัวอ่ะเจ๊ เจ๊ไม่กลัวแล้ว
ก็นั่งค่อยๆ
เจ๊ หนักเลยเราหนักอยู่นะ นั่งได้เหรอ กลัวแล้ว นานไหม
ปากอะไร
ดูดูมองกล้องน้องแม่ตลอดเลย เออถ่ายใกล้ได้ไหมซูมมา
หืม
ซูมมาใกล้
ชูมา
หรือมาใกล้เห็นไหม
เห็น
เฮ้ยทางวนเห็นไหมกลัวไหมกลัวไหมหรือนานเลย
<laughs>
ฮะ
กลัวกลัวจะร้องเลยนะ
ฮะ
จะร้องเลยนะกลัว
ว่าจะร้องเหรอเขาไม่เล่นกับพ่อเหรอฮะ น้องเราก็เล่นกับพ่อครับ
กลัว
พ่ออยู่นี่จะกลัวทำไมไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกฮะ บ๊ายบายกลัว กลัวเฉยเลยโอ้ยกลัวยัง
อืม
กลัว
กลัวมานั่งนี่มานั่งนี่กลัว
นั่งเฉยๆนะ กลัว นั่งกันมากลัวเหรอ กลัวเหรอ